สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน 4.0 วันนี้เราจะมาทำเรื่อง Beyblade โดยวันนี้เนี่ยหัวข้อจะเป็นทำไม Beyblade ถึงกลับมาฮิตในยุคนี้ได้ ต้องบอกก่อนนี้ก็คือ Beyblade เนี่ย มันมีมาหลายยุคหลายสมัยมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นพวกเราเนาะยุคเด็กที่เกิดในยุค 90 นะครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ย Beyblade เนี่ยเขาเริ่มกลับมาฮิตแล้ว โดยณตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ของ beybladex วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะมาดูกันว่าเฮ้ยเหตุผลทำไมเนี่ยว่ามันกลับมาฮิตในช่วงนี้ได้นะครับโอเคเราไปดูกัน โอเคก็จุดเริ่มต้นนะครับ น้องๆสมัยนั้นหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จุดเริ่มต้นของ Beyblade เนี่ยมันมาจากอนิเมะพ่วงกับของเล่น ซึ่งยุคนั้นเนี่ยจะเป็นอนิเมะปี 2002 นะครับก็ฉายโดยสตูดิโอ Madhouse นะครับแล้วก็แน่นอนว่าฉายที่ฟรีทีวีก็คือ Modern Nine TV นั่นเอง ตั้งแต่สมัยนั้นก็จะเป็นทาคาโอไคเลแมทเนาะ ก็จะมีหลักๆเนี่ยประมาณ3ภาคเนาะคือภาคแรกที่ทาคาโอเนี่ยยังผิวคล้ำอยู่เลย แล้วก็ตอนหลังก็คือกินกูต้าขึ้นมา มีความหล่อเท่ขึ้นมาครับแต่ละตัวหลังจากที่ภาค2กับภาค3เป็นต้นไป แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเบเบดเนี่ยก็พัฒนามาเรื่อยๆมีอนิเมะภาคต่อมาหลายๆภาค แล้วก็รวมถึงของเล่นเนี่ยก็ต้องพ่วงมาด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่เน้นขายของเล่นณช่วงนั้นนะก็ต้องบอกตรงว่าเบเบดเป็นอะไรที่โคตรฮิตตัวของเล่นเนี่ยฮิตมากๆนะครับอนิเมะเนี่ยก็ฮิตเยอะมากระดับหนึ่งนะเพราะว่าตัวอนิเมะนี่ก็สนุกนะแต่ว่า ของที่มันดีกว่านั้นก็คือ gameplay นะครับของ เบเบดหรือว่าลูกข่างนี่แหละมันก็คือลูกข่างโดยมันจะประกอบด้วยนะครับตัวเบเบดนี่แหละก็จะมีอะไรมังกรฟ้าหงแดงพยัคฆ์ขาวเต่าคะนองเนาะแล้วก็จะมี stadium หรือว่าสนามนะครับที่ทำให้เราเหมือนกับได้มา battle กันนะครับแล้วก็จะมีตัว shooter ตัว launcher นะครับสมัยนั้นเนี่ยก็จะ 3 2 1 go shoot เนาะแล้วก็เอาลูกข่างเนี่ยมาชนกันนะครับว่าใครที่อยู่รอดได้คนสุดท้ายเนี่ยก็จะชนะไปนะครับก็จะมีเรื่องของ ชนกันแล้วออกกระเด็นออกนอกสนามก็ จะแพ้นะครับหรือว่าใครหยุดหมุนคนสุดท้ายเนี่ยก็จะชนะไปนะครับอันนี้เบเบดนะตอนนั้นนะเป็นประมาณนี้ณตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยการเล่นพวกเบเบดคัดเกียร์อะไรพวกเนี้ยเป็นอะไรที่สมัยนั้นโคตรฮิตเลยนะครับแล้วมันสนุกด้วยตัวของมันเองถึงแม้ว่าเราจะดูมันชนปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยหรือว่าณตอนเนี้ยดูแล้วก็ยังรู้สึกว่าว้าวอยู่เลยนะครับอันนี้ก็คือ background เนาะ ต่อมาเนี่ยจริงๆตัวเบเบดเนี่ยอย่างเช่นมังกรฟ้าหรือว่าดากูนเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายเนาะอย่างเช่นแบบนะภาค2ภาค3เนี่ยมันจะมีเรื่องของดากูน GT นะครับมันก็จะมีเหมือนกับตัวไข่อย่างนี้แล้วก็ไขไปเนาะแล้วก็สักพักนึงเนี่ยตอนพอมัน burst เนี่ยมันก็จะบุ่นแรงขึ้นเหมือนกับมันได้ลูกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่ามังกรฟ้าแบบที่มีแม่เหล็กนะครับก็จะมีคู่บวกคู่ลบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าธีมเนี่ยก็ยังเป็นการเอาเบเบดเนี่ยที่เป็นพลาสติกมาชนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะณตอนนี้เนี่ยต้องบอกตรงว่าของแท้เนี่ยของทาการะโทมี่เนี่ยแพงมากนะครับก็ ขายมือสองที่ eBay อะไรพวกเนี้ยราคาแพงมากๆเลยถ้ามีกล่องครบอะไรอย่างงี้เนาะนี่ก็เป็น background ของเรานะครับ
Might just give you that winning edge.
Okay, since we're on the topic of the favorite character,
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Attack versus defense.
3, 2, 1, shoot.
3, 2, 1. Ouch.
โอเค เรามาดูที่เหตุผลดีกว่าว่าเฮ้ยทำไม Beyblade ณยุคนี้เป็น beyblade X เนาะว่าทำไมมันกลับมาฮิตกันได้นะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือ 1 มี Anime เนี่ยช่วยส่งเสริมครับแล้วก็ Anime เนี่ย ต้องบอกตรงว่าเดี๋ยวนี้ดีมาก เพราะว่าเราสามารถดู Beyblade ได้เรื่อยๆ ทุกๆตอนเนี่ยแถมเป็นพากย์ไทยด้วยเนาะที่ YouTube เลยนะครับ แล้วก็สรรหามาดูได้เลยถ้าเราอยากดูเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เข้าไปดูได้เลย ไม่ต้องแบบ หาดูยากไม่ต้องมาดูฟรีทีวีอะไรพวกนี้นะ อันเนี้ยดูบน YouTube ฟรีๆได้เลยนะครับ แล้วก็เขาค่อนข้างลงทุนอย่างเช่นเพลง OPD อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ใช้วง One Ok Rock นะครับกับ aespa นะ aespa วงเกาหลีเนี่ยมาร้องเพลงนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกข้อดีที่เฮ้ย เขารู้สึกว่าค่อนข้างจะทุ่มเทนะครับกับแอนิเมะแต่ว่าต้องบอกตรงว่าแอนิเมะเนี่ยพอเขาจับกลุ่มตลาดเด็กเพิ่มเติมเนี่ย ตัวความเข้มข้นของเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่ามันยังสู้แอนิเมะของปี 1 ปี 2 ปี 3เนี่ยไม่ได้นะครับรวมถึง พวกการทำ 3D เนี่ยพวกแบบสัตว์ในตำนานอะไรที่ปล่อยออกมาเนาะมันสู้ไม่ค่อยได้นะครับประมาณนี้
นี่แหละคือความจริง ที่อยู่เบื้องหลังปริศนา
ต่อมาข้อ 2 ก็คือเขาเจาะตลาดกลุ่มเด็กได้สำเร็จ ต้องบอกอีกก็คือ บางของเนี่ยอย่างเช่นแบบอย่างพวก Digivice นะครับหรือว่าพวกทามากอต หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยหรือไพ่ยูกิอะไรก็ตามเนาะ บางทีเนี่ยคนที่ซื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มเด็กหนวดอย่างเราเนาะ พอซื้อเป็นพวกกลุ่มเด็กหนวดเนี่ยแน่นอนว่าเรามีกำลังซื้อก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้เพิ่มความ mass ความไวรัลให้ได้มากนักนะครับแต่ว่าพอมันมาเจาะกลุ่มตลาดเด็กเล็กๆเนี่ยได้สำเร็จแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับอย่างอันนี้เนี่ยผมขอหยิบยกมานะครับจากแอปต่อนะครับก็ชอบมากเลยนะครับก็คือ Topic Caption เนี่ยเขาบอกว่า Beyblade X ห่างไกล iPad อันนี้มันดีมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็จะมักจะติดจอเนาะแต่ว่าพอเด็กเนี่ยได้เล่น Beyblade เนี่ยมันได้สัมผัสของจริง มันได้มีของจริงที่แบบเห็นแล้วมาชนกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันเป็น activity ทำกิจกรรมได้ดีเหมือนกันนะครับก็คือเราก็เปลี่ยนจาก iPad เล่นพวกดูหน้าจออะไรเงี้ยเนาะมาเล่นเป็น Beyblade เนี่ยกันไปเลยอันนี้คือสิ่งที่เขาทำสำเร็จเนาะสามารถเกาะกลุ่ม Blader เด็กๆได้แล้วนะครับข้อ2 ต่อมานะครับก็คือข้อ 3 ข้อ3เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก็คือ ตอนที่ผมเห็นสนามมันครั้งแรกเนี่ย ผมรู้เลยว่ายังไง Beyblade X เนี่ย gameplay มันสุดยอดแน่นอนนะครับ บอกตรงๆอย่างนี้ก็คือ Beyblade ของ Beyblade X เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะเป็นเหล็กครับ ก็คือตัว blade เนี่ยตัวใบมีดมันเนี่ยมันจะเป็นเหล็กเนาะ เออ แล้วก็มันเน้นแบบ gameplay เลย มันไม่ได้เน้นความสวยงามพลาสติกสีนู้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะ คราวนี้เนี่ยมันก็จะสนามมันเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Extreme Line นะครับก็คือไอ้สีเขียวข้างบนเนี่ยแหละในหน้าจอเนี่ย Extreme Line เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นพลาสติกที่เป็นฟันเฟืองนะครับให้ตัว bit เนี่ยหรือว่าไอตัวฐานของเบเบดเนี่ยมันไปไต่ มันไปไต่เหมือนกับเรา shoot เบเบดอ่ะเออแล้วมันไต่เงี้ยพอไต่แล้วมันจะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็พอตรงกลางลงมาเนี่ยมันทำให้กระแทกอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างสนุกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเฮ้ยผมเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมัน work ว่ะมันทำสำเร็จแล้วเพราะว่าปกติเบเบดเนาะ ถ้ายิ่งภาคแรกๆเนี่ยถ้าเรา shoot ไปอย่างงี้ใช่ไหมปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าแค่แบบมันชนกันจิ้ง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 แล้วก็แรงหมุนหมดเนี่ยมันก็จะแพ้ไปเนาะแต่ว่าเนี่ย มันพลิกแพลงสถานการณ์ได้เยอะมากนะครับอย่างเช่นแบบขึ้น Extreme Line แล้ว dash ลงมาโจมตีนะครับหรือว่าถ้าบางสายที่แบบว่าเป็น stamina อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเน้นแบบหมุนนานไม่ยอมโดนชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันได้ลุ้นแล้วก็สนุกนะครับรวมถึงมันก็ยังมีแบบ โดน Extreme Dash ออกนอกสนามได้อยู่นะครับหรือว่าแบบ Burst Finish นะครับ หรือว่าแบบตัวแตกอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่นะครับก็เป็นอีกอะไรที่ gameplay มันสนุกอ่ะเออ gameplay มันรู้สึกว่า ตั้งแต่เห็นเบเบดมาเนี่ยเบเบด X อะ gameplay สุดยอดที่สุดละนะครับ
Uh-oh. Yeah, boy.
What?
Wow.
ต่อมาข้อ4นะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่า เบลดเดอร์ยุคเก่าก็คืออย่างพวกเราเนาะเราได้กลับเข้าสู่สังเวียนแล้ว ผ่านการสนับสนุนลูกๆเรา ก็ต้องบอกอย่างนี้เนาะว่า เบเบดเนี่ยมันผ่านมาอย่างเนิ่นนานแล้ว เราณตอนนั้นที่เราเป็นเด็กที่เราเล่นเบเบดเนาะตอนนี้หลายๆคนเนี่ยรวมถึงผมเองก็มีลูกแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครลูกโตหน่อย 5-6 ขวบขึ้นไปอะไรเงี้ยเนาะก็จะเริ่มซื้อเบเบดให้ลูกได้แหละเนี่ยก็จะออกแนวเหมือนเป็นข้ออ้างนิดนึงว่าเอ้ยเออซื้อเบเบดให้ลูกเล่นนะอะไรเงี้ยนู่นนั่นนี่เนาะเราเองอ่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นเองอ่ะแต่ถ้าเราแบบซื้อเบเบดให้เราจัด deck ให้ลูกเนี่ยแล้วลูกไปเล่นลูกไปแข่งแล้วมันสนุกอะไรเงี้ยหรือเราเล่นกับลูกเองก็ตามเนี่ยมันรู้สึกว่ามันได้ย้อนวัยวัยนั้นนะครับเออมันได้ย้อนวัยวัยนั้นขึ้นมาโดยผ่านลูกนี่แหละเออนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีหรือว่าถ้าใครแบบ เออแบบมีภรรยาคุยยากหน่อยอ่ะเข้าทางเนี้ยมันจบง่ายกว่านะครับโอเคสมัยนั้นของเราก็ได้เป็นพวกมังกรฟ้าเนาะของทาคาโอะตอนนี้เนี่ยโทมี่ทาการะเนี่ยเขาก็มีแบบ เอาแบบตัวเก่าๆเนี่ยมา rework นะครับก็เป็น Beyblade X ตัว bit กับ ratchet เนี่ยก็จะเป็นแบบ Beyblade X แล้วนะครับแต่ว่าพวกหน้ากากพวก blade เนี่ยก็จะเป็นอย่างอันเก่าอย่างเช่นแบบเราสามารถซื้อหงแดงนะครับพยัคฆ์ขาวได้แบบ Beyblade X ด้วยนะเอามาเล่นได้ด้วยนะครับเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็พอเรามีเงินนะตอนนี้แล้วเนี่ยเราสามารถซื้อของแท้ให้ลูกเล่นได้ด้วยมันก็ยิ่งทำให้มันสนุกแล้วรู้สึกว่าได้สนับสนุนของแท้นะครับต่างจากสมัยก่อนเนาะที่แบบเราไม่มีเงินนะแล้วแบบพ่อแม่ก็อาจจะไม่ได้อินกับเราว่าเอ้ย Beyblade มันทำให้สนุกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยพอเราได้เป็นคนออกเงินเองเนี่ยมันสามารถตัดสินใจอะไรได้มากกว่าเดิมนะครับ ต่อมาข้อ 5 ก็คือถ้าเล่นเนี่ยมันเล่นง่ายเนาะเล่นเป็น casual เนี่ยก็เล่นได้สนุกสนุกนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะเล่นแบบโคตร custom แบบ extreme เลยเนี่ยก็ได้นะครับ เพราะว่า Beyblade เนี่ยมันจะแบ่งเป็นประมาณ 3 อย่างนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก็คือมี blade นะครับ ก็คือตัวใบมีดที่เอาไว้ชนชนเนาะแล้วก็ตัว ratchet นะครับ แล้วก็ตัว bit นะครับ ตัว bit ก็จะเหมือนกับเป็นตัว ฐานของมันว่าตัวนี้เนี่ยจะให้มันหมุนเยอะๆ หรือว่าจะให้หมุนแบบน้อยๆ แต่ว่า ขึ้นหมุนแบบ สะบัดสะบัดขึ้น extreme line ง่ายแล้วพุ่งมาชนนะครับ อันนี้สามารถทำได้ แล้วก็พอแข่งเนาะเขาก็ให้ใช้พวกแบบ blade ratchet bit ที่มันแตกต่างกันนะครับ โดยใช้เบ3อันนะครับเบเบด3อัน แล้วก็เรียกได้ว่าคุณก็เลือกได้เลย คุณก็เลือก match ได้เลย มันเป็นอะไรที่ custom ได้เยอะสุดๆนะครับ หรือว่าบางทีก็จะมีตัว meta อะไรอย่างเงี้ย Wizard Rod อย่างเงี้ยนะก็จะเป็นตัวสาย stamina ก็ต้องบอกงี้เหมือนกันว่า มันก็มี type ของมันอีกนะครับ อย่างเช่นแบบ Attack จะชนะ Stamina Stamina จะชนะ Defensive นะครับ แล้วก็ balance เนี่ยก็จะไม่แพ้ไม่ชนะอะไรนะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันก็มีให้เหมือนกันก็คือมีชนะทางแพ้ทางเป็นเป่ายิงฉุบนะครับ accessory ต่างๆเนี่ยก็มีเหมือนกันเนาะสมัยก่อนแล้วก็มีกล่อง สมัยนี้ก็มีกล่องเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ Beyblade นะครับ ใส่ตัว ratchet นะครับ ตัว chute แล้วก็ใส่พวก bit ต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัว launcher ต่างๆเนี่ยแล้วก็กล่องที่เอาไว้เล่น 1 2 3 ก็ตาม หรือว่าถ้าคุณไม่มีกล่องเนี่ยคุณเอาอะไรมา custom ก็ยังทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือข้อ 5 ของเราก็คือสามารถเล่นแบบ Extreme ได้ custom ได้เยอะสุดๆ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือพอมันเริ่ม mass ละกระแสมันเริ่มมาแล้ว มันก็จะมีการจัดการโปรโมทการแข่งขันอย่างจริงจัง เราจะเห็นว่า Beyblade เนี่ยวันก่อนเนี่ยผมไปแถวศูนย์อาหารแถวหนึ่งนะครับเป็น outdoor ศูนย์อาหารเนาะก็เห็นมีจัดแข่ง Beyblade ได้เหมือนกันนะก็ไปดูมาเหมือนกันแบบเฮ้ยคนอะสนใจแล้วก็คนเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวน้อยๆเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเยอะมากเราจะเห็นว่าแบบโอ้โหเราเห็นแบบโต๊ะที่คนคนนี้นั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้โห Beyblade วางเต็มเลยนะครับเบเบดวางเต็มเลยคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วเนาะว่าอันนี้เขามีจัดแข่งจริงจังนะแล้วก็อาจจะแยกด้วยเนาะว่าอาจจะเป็นแบบรุ่นเด็กกับรุ่นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็มีเพิ่มเติมตรงนี้ไปนะครับการแข่งขันเนี่ยมันจริงจังเลยนะภาพซ้ายมือเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันมีสนามแข่งเนาะแล้วก็รวมถึงมันมีแบบกล้องให้ดูด้วยนะว่าแบบข้างบนสนามเนี่ยมันเป็นยังไงมันชนกันยังไงใครชนะใครแพ้ดู replay อะไรก็ได้ครับอันนี้ก็คือความจริงจังของมันเพราะว่า พอมันเริ่ม mass แล้วเนาะมันเริ่มมีการจัดการแข่งขันเป็นอย่างทางการแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับโอเคอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงนะว่าถ้า Beyblade ของปลอมเนี่ยมันจะมาแข่งในทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยจะเอามาแข่งไม่ได้นะครับโอเคก็จะได้แต่ของแท้เนาะแล้วก็รวมถึงเนี่ยเห็นบางคอมเมนต์เหมือนกันว่าแบบ ถ้าเอาของปลอมไปเล่นเนาะถึงแม้มันจะเป็นเด็กๆก็ตามเนี่ยสมัยนี้รู้สึกว่ามี mentality ที่ดีเหมือนกันก็คือพอไปคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยนายใช้ของปลอมเหรอแบบเราไม่อยากเล่นด้วยมันแบบมันมีตะกั่วมีสารพิษอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เป็นเฮ้ยสมัยนี้มันเปลี่ยนไปว่ะ ก็คือหลายๆคนนะก็ อยากให้สนับสนุนของแท้กันมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในข้อดีเนาะที่ Beyblade เนี่ยมันฮิตขึ้นมานะครับโอเค ก็วันนี้หลักๆคอนเทนต์เราน่าจะประมาณนี้เอาสั้นๆเนาะก็คือทำไม BEYBLADE X เนี่ยมันถึงดังแล้วก็ฮิตเป็นกระแสขนาดนี้นะครับถ้าท่านใดชอบเนี่ยก็อาจจะลองหาไปซื้อมาเล่นกันดูเนาะยิ่งถ้าใครแบบมี community มีพี่น้องหรือว่าน้องๆคนไหนเนี่ยมีเพื่อนๆแล้วแบบยังไม่ได้ลองเล่นเนี่ยอยากจะให้หาลองเล่นดูมันเป็นอะไรที่สนุกมากจริงนะครับขนาดดูณตอนนั้นที่เราเล่นเนี่ยมันไม่ได้มี Extreme Line ไม่ได้ไปทำ Extreme Dash ได้เนี่ยมันยังสนุกเลยนะช่วงนั้นอะแต่ว่าพออันนี้เนี่ย gameplay มันสนุกขนาดเนี่ยผมว่าอันเนี้ยแนะนำให้น้องๆหนูๆเนี่ยเล่นกันนะครับก็วันนี้ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นิดหนึ่งนะครับถ้าคนไหนอยากมา discuss กันหรือว่าอยากมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ณข้างล่างนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยผมเป็นคนที่อ่านแล้วก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์อยู่แล้ววันนี้พ่อบ้าน 4.0 ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ